คนไข้ที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับเป็นคนไข้ที่รับประทานยาเบาหวานมาถึง10 ปีเต็มครับแต่สามารถเลิกยาเบาหวานได้ใน14 วัน ซึ่งเป็นเคสที่น่าสนใจมาก ผมเลือกวิธีการรักษาก็คือการใช้การปรับพฤติกรรมครับโดยให้คนไข้ลองปรับพฤติกรรมแต่ ไม่ใช่การปรับพฤติกรรมธรรมดานะครับผมใช้การปรับพฤติกรรมเขาเรียกว่าแบบใกล้ชิดโดยการใช้การโคชชิ่งครับร่วมกับมีเทคนิคพิเศษคือการใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ เครื่องมือตัวนี้คือเครื่อง CGM ครับ สวัสดีครับผมหมอแบงค์ครับพบกับรายการ Doctor Bank หมอฮอร์โมนรายการสาระสุขภาพแน่นๆนะครับโดยแพทย์เฉพาะทางอายุรกรรมต่อมไร้ท่อครับวันนี้ในช่วงเบาหวานรักษาได้ผมจะมาคุยกันในหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือการรักษาเบาหวานโดยไม่ใช้ยาครับการรักษาเบาหวานโดยไม่ใช้ยานั้นคือศาสตร์แห่งการปรับพฤติกรรมคนไข้นะครับโดยปกติแล้วเมื่อแพทย์ต้องการจะให้คนไข้ปรับพฤติกรรมบางอย่างเพื่อลดระดับน้ำตาลในเลือดลงสิ่งที่แพทย์มักจะทำก็คือการเรียกคนไข้นะครับมานั่งคุยกันเหมือนครูสอนนักเรียนเหมือนเลคเชอร์เลยก็จะพูดไปนะครับต้องรับประทานอาหารอย่างไรอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้อันไหนกินได้มากอันไหนกินได้น้อยนะครับแล้วจะต้องออกกำลังกายอย่างไร แต่เชื่อไหมครับหลังจากฟังหมอครึ่งชั่วโมง ฟังเสร็จจำได้อาจจะแค่ 30% กลับบ้านไปเหลือแค่ 20% ครับนอนตื่นเช้ามาเหลือ 5% ทำไมมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเนื้อหามันยากแล้วก็เนื้อหาเหล่านี้ต้องใช้ทักษะครับต้องผ่านกระบวนการลองผิดลองถูกซ้ำๆจึงจะเกิดการเรียนรู้ซึ่งในกระบวนการโคชชิ่งที่ผมทำนะครับก็จะเป็นการโคชชิ่งโดยละเอียดก็คือโคชชิ่งอย่างใกล้ชิด การ coaching หมายความว่าอย่างไรการ coaching หมายความว่าเมื่อคนไข้ ทำถูกต้องรู้ว่าทำถูกครับและเมื่อคนไข้ทำผิด ก็ต้องรู้ว่าทำผิด กรณีที่ทำถูกหมายความว่ารับประทานแล้วน้ำตาลไม่ขึ้นคนไข้ก็จะต้องรู้ทันทีครับว่าน้ำตาลไม่ขึ้นก็ต้องเห็นทันทีเห็นด้วยตาตัวเอง แต่กรณีที่ทานผิดมื้อไหนทานผิดก็จะต้องเห็นทันทีครับว่าน้ำตาลมันขึ้นนะเขาก็จะรู้ครับว่าทำผิดและก็ไม่ทำซ้ำอีกเป็นครั้งที่2กระบวนการแบบนี้นะครับลองผิดลองถูกครับแล้วมีคนคอยบอกมีคนคอยแนะนำก็จะทำให้คนไข้เรียนรู้และเมื่อทำซ้ำๆคนไข้จะสามารถรับประทานได้อย่างถูกต้องได้ด้วยตัวเองและเมื่อจบการโคชชิ่ง คนไข้ก็จะไม่ต้องถามใครอีกแล้ว ซึ่งการพัฒนาทักษะนี้ให้สำเร็จจะต้องอาศัย2ประการนะครับก็คือ1ตัวหมอซึ่งจะคอยโคชชิ่งอย่างใกล้ชิดคอยบอกคนไข้ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดเสมือนว่าหมอนั้นไปนั่งกินข้าวกับคุณด้วยตัวเองเลย ประการที่2นะครับจะเห็นว่าคนไข้จะรู้ว่าถูกหรือผิด คนไข้จะต้องทราบระดับน้ำตาลของตัวเองถูกไหมครับ ซึ่งการจะรู้ทันระดับน้ำตาลของตนเองตลอดเวลานั้น หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้างั้นเขาต้องเจาะน้ำตาลตลอดเวลาเลยเหรอ ไม่ใช่ครับ ปัจจุบันนี้เรามีเทคโนโลยีใหม่นะครับ ก็คือเครื่อง CGM ย่อมาจาก Continuous Glucose Monitoring ก็คือเครื่องนี้ครับ เครื่องเล็กๆนี้ เครื่อง CGM นี้ทำงานอย่างไร เครื่อง CGM นี้จะติดอยู่ที่บริเวณผิวหนังของคนไข้ และคอยเช็คระดับน้ำตาลอัตโนมัติทุก 5 นาที จากนั้นจะส่งเข้าไปที่สมาร์ทโฟนของคนไข้เพื่อวิเคราะห์ คนไข้จะรู้ระดับน้ำตาลของตัวเองตลอดเวลา และได้รับการแจ้งเตือนทันทีที่ระดับน้ำตาลสูงหรือต่ำเกินไปครับ เราไปดูกันจริงๆดีกว่าว่าคนไข้ที่ผ่านการ coaching กับหมอนั้นเป็นยังไงบ้าง
เราเป็นเบาหวานมา10 กว่าปี เราทานยาเยอะ เราบางทีมันเบื่อยา มันก็ต้องกินไปเรื่อยๆ มันก็ไม่มีโอกาสหายจากตรงนั้น พอดีมาเจอทางนี้มาเจอคุณหมอ คุณหมอก็แนะนำว่าคุณต้องทำตามแบบนี้แบบนี้
โปรแกรม coaching ที่หมอทำนั้นคืออะไร สิ่งที่ผมพยายามทำก็คือการสอนทักษะที่สำคัญที่คนไข้เบาหวานจำเป็นต้องรู้ครับ ก็จะประกอบไปด้วยรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการรับประทานอาหาร การเจาะระดับน้ำตาลด้วยตนเอง การดูแลเท้า รวมถึงการออกกำลังกายครับ โดยผมจะเน้นเป็นพิเศษในเรื่องของการรับประทานอาหาร อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับของการติดเครื่อง CGM แล้วก็หลังจากติดเครื่อง CGM เสร็จแล้วผมก็จะมีการสอนในเบื้องต้น แต่ยังไม่ลงรายละเอียดเยอะ เพราะว่าสอนไปเยอะก็จำไม่ได้นะครับ แต่เราจะให้ลองทำด้วยตนเองนะครับ ได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของกลุ่มไลน์นะครับ ในกลุ่มไลน์เนี่ยก็จะมีแพทย์ มีคนไข้นะครับ แล้วก็มีทีมของผม เวลาคนไข้รับประทานอะไรนะครับ ก็จะต้องส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์พร้อมบรรยายด้วยว่าตัวเองกำลังจะรับประทานอะไร หลังจากนั้นนะครับ หลังจากคนไข้รับประทานอะไรเข้าไปนะครับ ในสมาร์ทโฟนของคนไข้หรือในหน้าจอของแพทย์เนี่ยก็จะเห็นระดับน้ำตาลของคนไข้เลย ว่าขึ้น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 หรือว่าลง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 อย่างไรนะครับ อันนี้ผมให้ดูตัวอย่างของหน้าจอแพทย์ก่อน หน้าจอแพทย์จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะเป็นกราฟของระดับน้ำตาล อันนี้คนไข้กำลังจะเริ่มรับประทานอาหารน้ำตาลอยู่ที่ประมาณ 100 หลังจากรับประทานอาหารไปนะครับ ระดับน้ำตาลก็ค่อยๆไต่ขึ้นไต่ขึ้นไต่ขึ้นครับ ไปหยุดอยู่ที่ประมาณ 180 จะเห็นว่าเส้นที่เขาขีดไว้นั้นคือเส้น 180 นะครับ คนไข้รายนี้รับประทานแล้วมื้อนี้ไม่เกิน 180 ก็ถือว่ารับประทานถูกครับ ในกรณีแบบนี้ผมก็จะ feedback คนไข้ไปว่ามื้อนี้ทานถูกต้องนะครับ ดีมากสามารถทานแบบนี้ได้ ส่วนในหน้าจอของคนไข้ก็จะมีกราฟแบบนี้นะครับ เหมือนกันเลยก็คือจะมีทั้งกราฟแล้วก็มีตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลงแบบเรียลไทม์เช่นกันนะครับ คนไข้สามารถเห็นระดับน้ำตาลของตัวเองได้ตลอดเวลาเลย เมื่อสักครู่เราได้ดูตัวอย่างการรับประทานที่ถูกไปแล้วนะครับ ต่อไปผมจะพาไปดูการโคชชิ่งนะครับในกรณีที่รับประทานผิดครับ ในรูปนี้นะครับคนไข้ก็ส่งมาให้ดูว่าคนไข้กำลังจะรับประทานผัดไทยนะครับ ก่อนคนไข้จะรับประทานนะครับ เราจะยังไม่คอมเมนต์ใดๆนะครับ เราจะรอให้เขารับประทานให้เสร็จก่อนแล้วให้เห็นระดับน้ำตาลนั้นด้วยตาตัวเอง ในเคสนี้นะครับ หลังรับประทานผัดไทยไปจานใหญ่ก็จะเห็นว่าระดับน้ำตาลขึ้นครับ จากตั้งต้นเนี่ยตอนก่อนรับประทานอยู่ประมาณ 100 นิดๆนะครับ ขึ้นไปขึ้นไปนะครับ ทะลุแล้วครับ 180 แล้ว ทะลุ 200 ไปด้วยนะครับ ถึงตรงนี้ประมาณเกือบ 250 เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในมื้อนี้ถือว่ากินเกินนะครับ อย่างในเคสนี้ผมยกโทรศัพท์หาคนไข้นะครับ และแจ้งว่าน่าจะน้ำตาลสูงจากเครื่องปรุงนะครับ น่าจะมีน้ำตาลเติมมาประมาณ 2 ช้อนได้ด้านบน แต่คนไข้ยืนยันกับผมนะครับ ว่าเขาไม่ได้เติมน้ำตาลนะครับ เครื่องปรุงทั้งหมดที่อยู่ด้านบนเขาตักทิ้งออกจนหมดเลย กรณีแบบนี้ก็ต้องมาวิเคราะห์กันครับว่าน้ำตาลสูงจากอะไร ในรูปนะครับ สิ่งที่เป็นแป้งนะครับก็คือเส้นผัดไทย เส้นผัดไทยเนี่ยเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลครับ กรณีแบบนี้นะครับ เราจะต้องสอนคนไข้ว่า คุณไม่สามารถรับประทานผัดไทยร้านนี้จนหมดจานได้ ต้องตัดปริมาณเส้นออกนะครับ แนะนำให้รับประทานเส้นประมาณเศษ3/4ของเส้นทั้งหมด สิ่งที่คนไข้ได้เรียนรู้นะครับ ก็คือคนไข้จะได้เรียนรู้เลยครับว่ารับประทานแบบนี้ ผิดนะครับ แม้ว่าจะตักเครื่องปรุงที่เป็นน้ำตาลทิ้งไปหมดแล้ว แต่ปริมาณแป้งก็ยังเกินอยู่ดีนะครับ เขาก็จะได้เรียนรู้ว่าเขาทำแบบนี้ไม่ได้ ครั้งหน้าที่รับประทานผัดไทย หรือครั้งหน้าที่รับประทานอาหารร้านนี้ ก็จะรู้ว่าต้องกินประมาณไหน แล้วก็จะไม่พลาดอีกเป็นครั้งที่2 เห็นไหมครับ กระบวนการแบบนี้คือการเรียนรู้จากของจริง เมื่อทำซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ คนไข้ก็จะเกิดทักษะติดตัวไปตลอดชีวิต วันนี้เขาเรียนรู้แล้วครับว่าผัดไทยกินได้แค่ไหน มื้อหน้าเขาลองกินส้ม เขาก็จะรู้ว่ากินได้แค่ไหน มื้อต่อไปลองกินทุเรียน ลองกินข้าวผัดกะเพรา เขาก็จะรู้แล้วครับว่าสามารถกินได้แค่ไหน ในโปรแกรมนี้นะครับ หลังโคชชิ่ง 7 วัน วันละ 3 มื้อ คุณก็จะได้เรียนรู้เมนูอาหาร 21 เมนู ว่าเมนูไหนทานได้ เมนูไหนทานไม่ได้ ทานได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าโคชชิ่ง 14 วัน คุณก็จะได้ 42 เมนูเข้าไป เห็นไหมครับ คุณจะได้เมนูเบาหวานที่มันเฉพาะเจาะจงสำหรับตัวคุณเองเท่านั้นคนเดียว และที่สำคัญก็เป็นเมนูที่คุณรับประทานอยู่แล้วในชีวิตประจำวันอีกด้วย ในเคสนี้ถือเป็นเคสตัวอย่างที่ดีมากนะครับ ผมเลือกเคสนี้มาเพราะว่าคนไข้ตั้งใจมาก แล้วก็มีพลังบวกในตัวคนไข้ที่ออกมา ผมอยากถ่ายทอดสิ่งนี้นะครับ ให้กับคนอื่นๆดูว่าถ้าเราตั้งใจจริงนะครับ ร่วมกับมีการโคชชิ่งโดยหมอ ถ้าคุณมาถูกทางแล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้มันยิ่งใหญ่มาก คุณอาจจะเลิกยาเบาหวานได้เลยก็ได้
โชคดีของผม ที่ได้เจอตรงนี้ร่างกายก็คือก็ดีขึ้น แข็งแรงขึ้น ดีมากๆเราได้ เจอกับตัวเรา แล้วเราได้บริหารตัวเรา
ส่วนใครจะได้ผลลัพธ์มากน้อยแค่ไหนนะครับ มันก็ขึ้นกับว่าเรามาเจอกันช้าเร็วแค่ไหน ถ้าเกิดเป็นเบาหวานระยะแรกนะครับ ที่ร่างกายยังไม่เสื่อมมากระบบฮอร์โมนยังพอไหวอยู่ ถ้าเดิมกินยา1ตัวถึง2ตัว อันนี้นะครับเป็นโอกาสทองแล้วก็คือ ถ้าคุณสามารถพัฒนาทักษะของตนเองได้ อาจจะเลิกยาเบาหวานได้ครับ แต่กรณีที่เรามาเจอกันช้าไปนิดหนึ่งก็ยังได้ประโยชน์ครับถ้าเกิดร่างกายระบบฮอร์โมนเบาหวานนั้นเริ่มเสื่อมไปแล้วต้องใช้ยามากถึง 3-4 ตัว แต่ถ้าได้รับการพัฒนาทักษะตรงนี้ก็อาจจะลดยาเบาหวานได้เหลือเพียง 1-2 ตัวครับ ถ้าถามว่าโปรแกรมนี้เหมาะกับใคร ก็เหมาะกับทุกคนที่เป็นเบาหวานนั่นแหละครับ ผมจะจับมือคุณทำ ผมจะพาคุณไปใน 14 วัน แล้วทักษะนี้จะติดตัวคุณไปตลอดกาล คุณจะรู้ว่าต้องกินอย่างไร คุณจะรู้ครับว่าคุณต้องออกกำลังกายอย่างไร และคุณจะไม่ต้องถามใครอีกเลย เพราะการรักษาเบาหวานมีอะไรมากกว่าการกินยา เรียนรู้เข้าใจ เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ อยู่กับเบาหวานอย่างมีความสุข และนี่คือทั้งหมดของศาสตร์แห่งการรักษาเบาหวานโดยไม่ใช้ยาครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรักครับ